การใช้งานมัลติฟังก์ชันเกจ เอส เอ็ม จี โฟร์ การตั้งค่าความสว่างหน้าจอ กดปุ่มเมนู เข้าโหมดการตั้งค่าความสว่างหน้าจอ จากนั้นกดเซต กดเซตอีกครั้ง กดปุ่มลงเพื่อลดแสงสว่าง กดปุ่มขึ้นเพื่อเพิ่มแสงสว่าง ความสว่างของหน้าจอสามารถปรับได้ สิบ ระดับ เมื่อได้ความสว่างที่ต้องการให้กดปุ่มเซตอีกหนึ่งครั้ง การเลือกใช้หน้าจอเกจโหมดกลางวันและกลางคืน สามารถเลือกตั้งค่าได้ สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง ตั้งค่าตามปกติแบบคำสั่งเมนู กดที่เซต เลือกโหมดกลางคืน จากนั้นกดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับหน้าเมนูหลัก หน้าจอแสดงผลจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสำหรับโหมดกลางคืน การเปลี่ยนหน้าจอเป็นโหมดกลางวัน กดเข้าที่เมนู กดที่เซต กดลงเพื่อปรับเปลี่ยนโหมด กดที่เซต และเลือกโหมดกลางวัน กดเข้าที่เมนูเพื่อย้อนกลับ หน้าจอแสดงผลของท่านจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสำหรับโหมดกลางวัน วิธีที่ สอง การเข้าตั้งค่าโหมดกลางวันและกลางคืนแบบวิธีลัด โดยไม่เข้ารูปแบบคำสั่งเมนู โดยการกดปุ่มเซตค้างไว้ หน้าจอจะเปลี่ยนสี จะเป็นโหมดกลางคืน และกดปุ่มเซตค้างไว้อีกครั้ง หน้าจอจะเปลี่ยนสี จะกลับเป็นโหมดกลางวัน การซิงโครไนซ์เกจทุกตัวที่ติดตั้งทั้งหมด ให้มีการตั้งค่าความสว่างเหมือนกันทุกตัวเมื่อเปิด ON กดปุ่มเซตเพื่อเลือก ON ให้มีการตั้งค่าความสว่างของเกจเหมือนกันทุกตัว จากนั้นกดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับ เมื่อกดปุ่มเซตที่เกจตัวใดตัวหนึ่ง ค่าความสว่างของเกจก็จะเหมือนกันทุกตัว ออโต้ทริม โหมดทริมอัตโนมัติ เข้าที่หัวข้อ ออโต้ทริม จากนั้นให้ท่านกดเซตเพื่อเลือก ON กดเมนูเพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล หน้าจอแสดงผลจะแสดงสัญลักษณ์ว่าท่านได้เข้าโหมดการใช้งาน ออโต้ทริม แล้ว หากท่านปิดโหมด ออโต้ทริม โดยเลือกที่ Off สัญลักษณ์ก็จะไม่แสดงขึ้นที่หน้าจอแสดงผล การแสดงข้อมูลการวินิจฉัยปัญหาการทำงานของเครื่องยนต์ กดที่เซตเข้าหัวข้อแสดงข้อมูลการวินิจฉัยปัญหา เข้าหัวข้อแสดงรหัสปัญหา จากนั้นโค้ดปัญหาจะโชว์ขึ้น การส่งออกข้อมูล เอส ดี เอส ผ่าน คิว อาร์ Code กดที่เซต กดเข้าหัวข้อการส่งออกข้อมูล กดที่เซต หน้าจอแสดงผลจะทำการโหลด คิว อาร์ Code หน้าจอจะทำการแสดง คิว อาร์ Code ทั้งหมด สาม คิว อาร์ Code จากนั้นให้ท่านถ่ายรูป คิว อาร์ Code ส่งให้กับช่างผู้ชำนาญการของเครื่องยนต์เรือซูซูกิเพื่อวิเคราะห์ปัญหา การแสดงข้อมูลหน้าจอ กดเซตเข้าหัวข้อการแสดงข้อมูลหน้าจอ หัวข้อวัดรอบเครื่องยนต์ กดเลือก A หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบอนาล็อก หากท่านกดเลือก D หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบตัวเลข หน้าจอแสดงผลวัดความเร็วเครื่องยนต์และระดับน้ำมันเชื้อเพลิง กดเลือก A หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบอนาล็อก หากท่านกดเลือก D หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบตัวเลข หน้าจอแสดงผลการวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อท่านต้องการให้แสดงผลการวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ท่านกดเลือกไปที่ ON หน้าจอจะแสดงระดับน้ำมันเชื้อเพลิง การแสดงผลหน้าจอรวมทั้งหมด เมื่อท่านกดเลือกที่ เอ หนึ่ง หน้าจอจะแสดงผลหน้าจอรวมเป็นแบบอนาล็อก เมื่อท่านกดเลือกที่ เอ สอง ตำแหน่งหน้าจอแสดงผลความเร็วจะแตกต่างจาก เอ หนึ่ง เมื่อท่านกดเลือกที่ D หน้าจอจะแสดงผลหน้าจอรวมเป็นแบบตัวเลข การเลือกหน้าจอแสดงผลให้เป็นแบบอนาล็อกทั้งหมด หัวข้อวัดรอบเครื่องยนต์ เลือกไปที่ A หัวข้อวัดความเร็วเครื่องยนต์และระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไปที่ A หัวข้อวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเลือกไปที่ ON และหัวข้อเลือกแสดงหน้าจอทั้งหมดไปที่ เอ หนึ่ง กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับ แล้วหน้าจอแสดงผลทั้งหมดจะแสดงผลเป็นแบบอนาล็อก การเลือกหน้าจอแสดงผลให้เป็นแบบตัวเลขทั้งหมด โดยให้ท่านกดเลือกหัวข้อวัดรอบเครื่องยนต์ เลือกไปที่ D หัวข้อวัดความเร็วเครื่องยนต์และระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เลือกไปที่ D หัวข้อวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไปที่ ON และหัวข้อเลือกแสดงหน้าจอทั้งหมด เลือกไปที่ D กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับ และหน้าจอแสดงผลทั้งหมดจะแสดงผลเป็นตัวเลข การแสดงหมายเลขของอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อ กดเซตเข้าที่แสดงรายการอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ และหน้าจอจะแสดง Serial Number ของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ การตั้งค่าเริ่มต้นการใช้งาน เข้าไปที่หัวข้อการตั้งค่าเริ่มต้นการใช้งาน จากนั้นจะมีข้อความแสดงขึ้นว่าต้องการแก้ไขการใช้งานหรือไม่ ให้ท่านเลือก Yes และหน้าจอการแสดงผลจะแสดงหัวข้อการตั้งค่าต่างๆ การตั้งค่าภาษา เข้าที่หัวข้อการตั้งค่าภาษา หน้าจอแสดงผลจะมีภาษาต่างๆให้ท่านเลือก การตั้งค่าหน่วยวัด เข้าที่หัวข้อการตั้งค่าหน่วยวัด ตั้งค่าหน่วยวัดระยะทาง ท่านสามารถตั้งหน่วยวัดเป็นกิโลเมตร กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล กดปุ่มขึ้นเพื่อดูหน่วยวัดระยะทาง การตั้งค่าระยะทางสามารถตั้งได้เป็นสามหน่วยวัด ตั้งเป็นกิโลเมตร เป็นไมล์ เป็นไมล์ทะเล การตั้งค่าหน่วยวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ท่านสามารถตั้งหน่วยวัดเป็นลิตร กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล การตั้งค่าหน่วยวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถตั้งได้เป็นสามหน่วยวัด เป็นลิตร เป็นแกลลอน ยู เอส เป็นแกลลอน ไอ เอ็ม พี การตั้งค่าสเกลมาตรวัดความเร็ว กดที่เซตเพื่อเลือก Low กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล จะแสดงสเกลของมาตรวัดความเร็วสูงสุดของ Low และเมื่อเลือก High ก็จะแสดงมาตรวัดความเร็วสูงสุดของ High การตั้งค่าเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง กดที่เซต เลือกที่ D ทับ Q กดปุ่มเมนู เพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล คือการวัดโดยใช้ระยะทางต่อปริมาณน้ำมัน กดที่เซต เลือกที่ Q ทับ D กดปุ่มเมนู เพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล คือการวัดโดยใช้ปริมาณน้ำมันต่อระยะทาง กดที่เซต เลือกที่ L ต่อร้อยกิโลเมตร กดปุ่มเมนู เพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล หน่วยจะเป็นลิตรต่อร้อยกิโลเมตร ตั้งค่าแสดงเวลา เข้าที่หัวข้อตั้งค่าแสดงเวลา กดเลือกที่ ON กดปุ่มเมนู เพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล เวลาจะแสดงขึ้นที่มุมบนขวา การตั้งค่าเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดเลือกเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมง กดปุ่มเมนู เพื่อย้อนกลับหน้าจอแสดงผล หน้าจอจะแสดงเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมงที่มุมบนขวา การตั้งค่าเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดเลือกเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะแสดงเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มุมบนขวา การตั้งค่า Time Zone ให้ท่านเลือกหัวข้อ Time Zone แล้วปรับตรงช่องเวลาเป็นบวกเจ็ด เพื่อให้เป็นเวลาของประเทศไทย จากนั้นกดเซต ตั้งค่าไม่แสดงเวลา กดเข้าที่ Off และเวลาจะไม่แสดงขึ้นที่หน้าจอแสดงผลที่มุมขวาบน คำแนะนำเวลาจะไม่แสดงบนหน้าจอถ้าท่านไม่ติดตั้งตัวอุปกรณ์ จี พี เอส การตั้งค่าตำแหน่งเครื่องยนต์กับเกจ เข้าหัวข้อตั้งค่าตำแหน่งเครื่องยนต์กับเกจ จากนั้นเข้าที่การตั้งค่าเครื่องยนต์ เลือกจำนวนเครื่องยนต์โดยกดปุ่มขึ้นลง จากนั้นกดเซตเลือกตำแหน่งของเครื่องยนต์เมื่อมีมากกว่าหนึ่งเครื่อง แล้วกดเซต กด Yes กดโอเค เกจหนึ่งตัวจะเซตเข้ากับเครื่องยนต์หนึ่งเครื่องเท่านั้น การตั้งค่าเกจ เข้าไปที่การตั้งค่าสถานี สำหรับการเซตสถานี เกจของท่านติดตั้งที่สถานีไหน ให้ท่านเลือกเซตตามสถานีนั้น การตั้งค่า Primary Mode ให้ท่านเปิด ON ในกรณีที่ท่านติดตั้งเครื่องยนต์เดียว ในกรณีที่ท่านติดตั้งหลายเครื่องยนต์ให้ท่านเปิด ON ไว้ที่เครื่องซ้ายเท่านั้น ส่วนเครื่องที่เหลือให้ท่านเซตไว้ที่ Off การเลือกระบบสื่อสารขึ้นอยู่ที่ว่าระบบที่ติดตั้งเป็นระบบ แคน ทู หรือระบบ K-Line ให้ท่านเลือกตามที่ท่านได้ติดตั้งระบบไว้ จากนั้นจะมีข้อความขึ้นให้ท่านปิดสวิตช์กุญแจ และเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นใหม่ การป้อนหมายเลขเครื่องยนต์ ให้ท่านเข้าที่การป้อนหมายเลขเครื่องยนต์ กดปุ่มขึ้นลงเพื่อเลือกตัวเลข กดเซตเพื่อเลือกตำแหน่ง กดเซตเพื่อยืนยัน และหมายเลขเครื่องยนต์จะแสดงขึ้น การตั้งค่าอุปกรณ์ เข้าที่หัวข้อการตั้งค่าอุปกรณ์ เข้าที่ Water Speed การวัดความเร็ว โดยใช้ Speed Sensor จากนั้นกดที่ On หน้าจอแสดงผลจะขึ้นคำว่า Water ที่มุมบนด้านซ้าย เมื่อกด Off เพื่อปิดการวัดความเร็ว โดยใช้ Speed Sensor หน้าจอแสดงผลมุมบนด้านซ้ายจะขึ้นคำว่า Ground หากท่านไม่ติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส มาตรวัดความเร็วจะไม่ทำงาน การตั้งค่าทริมให้เลือกใช้ตามระบบของเครื่องยนต์ว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์หรือ sender หากเป็นระบบเซ็นเซอร์ระบบจะทำการเชื่อมต่อเองโดยอัตโนมัติ หากเป็นระบบ sender ให้ท่านทำการ calibrate และกดเข้าที่หัวข้อ calibrate กดที่เซตจะมีข้อความแสดงขึ้นเพื่อให้ท่านยก trim ขึ้นให้สุดและกดโอเคจากนั้นหน้าจอจะแสดงข้อความให้ท่านกดลดระดับ trim ลงให้ต่ำสุดและกดโอเคการเปิดระบบ keyless ในกรณีที่เครื่องยนต์ของท่านติดตั้งระบบกุญแจแบบ keyless ให้ท่านเปิดระบบ keyless โดยการเลือก Yes การตั้งค่าถังน้ำมัน เลือกจำนวนถังตามที่ต่อระบบไว้ใช้งาน เลือกถังน้ำมัน กรอกความจุของถังน้ำมัน กดเซตเพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง กดขึ้นหรือลงเพื่อเปลี่ยนตัวเลข การคาลิเบรตค่าลูกลอยในถังน้ำมันเชื้อเพลิง เลือกถังน้ำมันที่ต้องการคาลิเบรต การคาลิเบรตแบบเลือกค่าโอห์มให้ตรงกับค่าโอห์มลูกลอย ตั้งค่าสำเร็จแถบบอกระดับน้ำมันจะแสดงขึ้น การตั้งค่าแบบ custom กดเลือกที่หัวข้อ custom เซตค่าเริ่มต้นที่ระดับน้ำมันต่ำสุด กดที่เซตแล้วเลือก Yes เติมน้ำมันให้ลูกลอยอยู่ในระดับเศษหนึ่งส่วนสี่ของถัง จากนั้นกดตามขั้นตอนเดิมเมื่อมีการเพิ่มระดับน้ำมัน เติมน้ำมันให้ลูกลอยอยู่ในระดับครึ่งถัง เติมน้ำมันให้ลูกลอยอยู่ในระดับเศษสามส่วนสี่ของถัง เติมน้ำมันให้ลูกลอยอยู่ในระดับเต็มถัง การรีเซ็ตค่าเก่าที่ตั้งไว้ เลือกถังที่ต้องการรีเซ็ตค่าเก่า การเข้าดูโหมด Demo จำลองการทำงานของหน้าจอหลัก เข้าหัวข้อ Demo จะเปลี่ยนจาก Off เป็น ON กดเข้าเมนูเพื่อกลับไปที่หน้าจอแสดงผล โหมด Demo จะแสดงผลตามที่ท่านตั้งค่าไว้ ถ้าเลือกแสดงผลแบบอนาล็อกแต่ละฟังก์ชันก็แสดงผลเป็นอนาล็อก ตั้งค่าโหมด Demo แสดงผลแบบตัวเลข การแสดงผลแต่ละฟังก์ชันก็จะแสดงผลเป็นแบบตัวเลข การยกเลิกการเข้าดูโหมด Demo กดเมนู กดเลือกหัวข้อการตั้งค่าเริ่มต้นใช้งาน กดเลือกหัวข้อ Demo Mode โหมด Demo จะเปลี่ยนจาก ON เป็น Off จากนั้นกดเมนูกลับไปหน้าจอแสดงผลจะกลับเป็นหน้าจอปกติ การแสดงผลหน้าจอรอง แรงเคลื่อนไฟแบตเตอรี่ และอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น เป็นการบอกแรงเคลื่อนไฟแบตเตอรี่ และบอกอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ระยะการเดินทางรายเที่ยว บอกระยะทางการเดินทางรายเที่ยว หลังจากทำการรีเซ็ตค่าใหม่ หน่วยแสดงผลจะเป็นหน่วยวัดระยะทางตามที่ท่านเลือก ต้องติดตั้ง จี พี เอส หรือตัววัดความเร็วระบบน้ำแยก ถึงจะมีการแสดงผล ชั่วโมงการเดินทางรายเที่ยว บอกชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์รายเที่ยว หลังจากทำการรีเซ็ตค่าใหม่ ชั่วโมงการใช้งานรวม บอกชั่วโมงการทำงานสะสมรวมทั้งหมดของเครื่องยนต์ติดท้ายเรือ ละติจูดและลองติจูด บอกพิกัดละติจูดและลองจิจูดของตำแหน่งปัจจุบัน ต้องติดตั้ง จี พี เอส แยกถึงจะมีการแสดงผล อัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงรวม บอกอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง โดยรวมของเครื่องยนต์หลังจากทำการรีเซ็ตค่าใหม่ หน่วยวัดคือหน่วยบอกปริมาณ อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย บอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดโดยเฉลี่ยของเครื่องยนต์หลังจากทำการรีเซ็ตค่า หน่วยวัดคือหน่วยบอกปริมาณ และหน่วยวัดระยะทางแสดงตามที่ท่านเลือกไว้ ต้องติดตั้ง จี พี เอส หรือตัววัดความเร็วระบบน้ำแยก ถึงจะมีการแสดงผล อัตราการสิ้นเปลืองขณะการใช้งานแบบเรียลไทม์ บอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง โดยรวมขณะใช้งาน หน่วยวัดคือหน่วยบอกปริมาณ และหน่วยวัดระยะทางแสดงตามที่ท่านเลือกไว้ ต้องติดตั้ง จี พี เอส หรือตัววัดความเร็วระบบน้ำแยกถึงจะมีการแสดงผล อัตราการไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงขณะใช้งาน บอกอัตราการไหลของน้ำมันเชื้อเพลิง ขณะใช้งานของเครื่องยนต์ในแต่ละตัว หน่วยวัดคือหน่วยบอกปริมาณ อัตราการไหลรวมของน้ำมันเชื้อเพลิง ขณะใช้งาน รวมทุกเครื่องที่ติดตั้ง บอกอัตราการไหลรวมของน้ำมันเชื้อเพลิง ขณะใช้งานของเครื่องยนต์รวมทุกเครื่องที่ติดตั้ง หน่วยวัดคือหน่วยบอกปริมาณ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำวิดีโอ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานเครื่องยนต์ติดท้ายเรือซูซูกิทุกท่าน สวัสดีและขอบคุณครับ